โอละพ่อภาพ “ลุงป้อม” ร่วมงาน “เจ้าพ่อ” แค่เกมการเมือง! เปิดความจริงที่ถูกซ่อนใต้พรม เกมวิชามาร ล่มพปชร งัดความจริงสู้ ปมภาพหลุด “ลุงป้อม-จักรทิพย์” ยันภารกิจลับกาวใจอาเซียน วงในเดือด ซัดทีม รปภ.ทำงานหยาบ ปล่อยนายใหญ่เสี่ยงมลทิน ท่ามกลางกระแสข่าวที่เชี่ยวกรากจากการขุดคุ้ยภาพถ่ายเก่าหวังดิสเครดิต “ลุงป้อม” พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณให้มัวหมองโดยข้อหาพัวพันทุนสีเทาข้ามชาติ ล่าสุดพลังประชารัฐไม่นิ่งเฉย เปิดปฏิบัติการ “หักล้างด้วยความจริง” ตอกย้ำบริบทประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม ว่าแท้จริงแล้วภาพงานวิวาห์เจ้าปัญหานั้น คือฉากหลังของ “ภารกิจเพื่อชาติ” ในการดับไฟขัดแย้งไทย-กัมพูชา พร้อมเสียงสะท้อนจากแหล่งข่าววงใน ที่ชี้เป้าจำเลยตัวจริงว่างานนี้นายใหญ่ไม่ผิด แต่เป็นความบกพร่องระดับมหันต์ของทีมงานข้างกาย เบื้องลึกภาพเก่าเล่าใหม่ เมื่อความเสียสละถูกบิดเบือน ดับเครื่องชนพปชรแจงยิบภาพเก่าเล่าใหม่ อย่าย้อนหาเรื่อง ทันทีที่กระแสโซเชียลโหมกระหน่ำเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย โฆษกพรรคพลังประชารัฐ ได้ออกโรงชี้แจงเพื่อดับกระแสข่าวลือ โดยยืนยันชัดเจนว่าภาพที่ปรากฏเป็นภาพเก่าที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงปี 2559 ถึง 2560 ที่เกือบ 10 ปีมาแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่บริบททางการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง พลตำรวจโทปิยะระบุว่าในขณะนั้นพลเอกประวิตรเดินทางไปปฏิบัติภารกิจราชการสำคัญ ทั้งการประชุมระดับรัฐมนตรีและระดับภูมิภาค เพื่อกระชับความร่วมมือระหว่างสองประเทศที่มีความต่อเนื่อง โดยในระหว่างทริป คณะได้รับเชิญให้ไปร่วมงานแต่งงานของบุตรสาวนายลียงพัฒน์ในฐานะแขกผู้ใหญ่จากต่างประเทศ ตามธรรมเนียมทางการทูต ซึ่งนายลียงพัฒน์ในเวลานั้นสวมหมวกใบสำคัญคือผู้ประสานงานคนสนิทของสมเด็จฮุนเซน พลเอกประวิตรไม่ได้มีความรู้จักหรือสนิทสนมเป็นการส่วนตัวกับนายลียงพัฒน์แต่อย่างใด บทบาทของเขาคือผู้ประสานงานประชุมเท่านั้น การนำภาพเก่าในบริบททางการทูตมาโยงกับเรื่องสีเทาในปัจจุบัน จึงเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนและไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง โฆษกพปชรย้ำชัด ผลงานยันชัดกวาดล้างบัญชีม้า call center คือความจริง เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ใจ พลตำรวจโทปิยะยังงัดผลงานชิ้นโบแดงในยุครัฐบาลพลังประชารัฐมาเป็นหลักฐาน โดยระบุว่าหากพลเอกประวิตรมีเอี่ยวกับกลุ่มทุนเหล่านี้จริง เหตุใดในปี 2564 รัฐบาลจึงเปิดปฏิบัติการจับกุมแก๊ง call center รายใหญ่ และที่สำคัญที่สุดคือการคลอดกฎหมายยาแรง อย่างพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2566 กฎหมายฉบับนี้เป็นเครื่องมือสังหารที่ให้อำนาจรัฐและค่ายมือถือ ระงับเบอร์ต้องสงสัย และตัดเส้นทางการเงินของบัญชีม้าได้ทันที นี่คือเครื่องพิสูจน์ว่า “ลุงป้อม” มุ่งมั่นลดผลกระทบให้ประชาชน มากกว่าจะไปเกรงใจกลุ่มทุนสีเทาตามที่ถูกกล่าวหา เบื้องหลังที่โลกยังไม่รู้ กาวใจผู้เปลี่ยนสนามรบเป็นการค้า ทีมข่าวสืบจากข่าวได้รับการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข่าว ว่าการเดินทางไปกัมพูชาในช่วงดังกล่าวนั้น มีปัจจัยสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง เพราะเป็นช่วงที่ไทยต้องการฟื้นฟูความสัมพันธ์ หลังยุคเขาพระวิหาร การที่พลเอกประวิตรยอมลดทิฐิและใช้การทูตทางการทหารเข้าไปร่วมงานสังคมกับขั้วอำนาจกัมพูชา คือกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูสู่ความสงบเรียบร้อย ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ก็คือ การเจรจาถอนกำลังทหาร การเปิดจุดผ่านแดนถาวร และมูลค่าการค้าชายแดนที่พุ่งทะยานนับแสนล้านบาท เปลี่ยนพื้นที่เสี่ยงภัยให้กลายเป็นตลาดการค้าที่สร้างรายได้ให้คนไทยมหาศาล นี่คือผลพวงจากบารมีที่ท่านสร้างไว้ในวันนั้น วงในเดือดแฉทีมงานพลาด ปล่อยนายใหญ่เดินดงระเบิด อย่างไรก็ดี แม้เจตนาของพลเอกประวิตรจะบริสุทธิ์ แต่แหล่งข่าวระดับสูงได้เปิดเผยกับสืบจากข่าวด้วยน้ำเสียงดุดันว่า งานนี้จำเลยที่สมควรถูกตำหนิที่สุด ไม่ใช่ประธานในพิธี แต่คือข้าราชการฝ่ายความมั่นคง และทีมตำรวจติดตาม แหล่งข่าวระบุว่าเรื่องนี้คนรับผิดชอบต้องโดนด่าที่สุด คือทีมหน้าห้องและฝ่ายความมั่นคง ปล่อยให้ผู้ใหญ่ระดับรองนายกไปร่วมงานกับบุคคลที่มีประวัติซับซ้อนได้อย่างไร โดยไม่มีการทำงานเชิงลึก หรือสกรีนประวัติเจ้าภาพให้ละเอียดก่อน การบกพร่องในหน้าที่ของลูกน้องทำให้เจ้านายต้องมารับจบกับภาพลักษณ์ที่เสียหาย ทั้งที่ท่านไปทำหน้าที่เพื่อประเทศแท้ๆ แล้วเมื่อนำจิ๊กซอว์ทุกชิ้นมาต่อกัน ภาพที่เห็นชัดเจนก็คือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณตกเป็นเป้าโจมตีทางการเมือง ผ่านภาพถ่ายในอดีต ทั้งที่ความจริงท่านคือผู้อยู่เบื้องหลังความสงบชายแดน และการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ แต่ความผิดพลาดทางเทคนิคของทีมกลับกลายเป็นช่องโหว่ให้ฝ่ายตรงข้ามหยิบยกมาโจมตี คำถามสุดท้ายที่สังคมต้องขบคิด เราจะยอมให้เกมการเมืองทำลายเกียรติภูมิของคนที่ทำงานปิดทองหลังพระ หรือช่วยกันแยกแยะความจริงออกจากมายาคติที่ถูกสร้างขึ้นอย่างไร สืบจากข่าวรายงาน